พรบนนี่พวกพวกเจ้า burn เป็นหรือเปล่า burn อะ burn
หนูไม่รู้อ่ะ
เมโซตระเมสเตเมสตะพระมาลงลิ้นสปะตระมา burn ไป ดึงมาตบดาคิโมจิคิโมจิไตโอ้ยอีไตซังอีไตมาอัตระมา burn ลิ้นไวไว burn นะ burn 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 พอพอแล้วพอลืมก็คือเค็มใจสตระบะปาลิ้นไวไวสะพัตระบะ burn ลิ้นลงไปรู้สึกเค็มใจโอมโอมมาแล้วว่ามาแล้วว่า burn ลิ้นลงไป คิโมจิอีไตอีไตโอคิโมจิอีไตซังอัตระมา burn ลิ้นลงไป
น่าศรัทธาเลย
เยอีไตซังโอมารือมารืออีไตโอมาละว่ามาละว่าแข็งโป๊กโป๊กแข็งโป๊กโป๊กมาเป็นรำเลย burn ลิ้นลงไป
สาธุ
สาธุ
อย่าให้เราท่องตับเลยเราจำไม่ได้นะ
สมัยนี้ไม่น่า
โอ้ย
เลื่อมใส
โอ้เลื่อมใสเลื่อมใสครับ